พระราชวังและวังในประเทศไทย วังไกลกังวลและภูพิงค์ราชนิเวศน์ พระราชฐานชายทะเลหัวหินที่สวยงาม พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อพระราชทานแก่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี และเป็นที่ประทับแปรพระราชฐานไปทรงพักผ่อน โปรดให้เรียกว่าสวนไกลกังวลหัวหิน หม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรกฤดากรทรงออกแบบและอำนวยการสร้าง พระราชวังไกลกังวลประกอบด้วยพระตำหนัก ตำหนักโรงเรือน และสิ่งสาธารณูปกรณ์ สร้างระหว่างพุทธศักราช 2470 ถึง 2471 ที่สำคัญคือ พระตำหนักเปี่ยมสุข ซึ่งรวมศาลาเริง พระตำหนักน้อย พระตำหนักปลุกเกษม พระตำหนักเอิบเปรม และพระตำหนักเอมปรี พระตำหนักเปี่ยมสุขที่ประทับมีลักษณะแบบบ้านพักตากอากาศในยุโรปตอนใต้ อาคารคอนกรีต3ชั้น มีดาดฟ้า ชาลา และหอคอยทรงสี่เหลี่ยม อาคารสีขาวหันหน้าออกสู่ชายทะเล ฐานผนังด้านนอกประดับด้วยหินก้อนใหญ่ เหนือพระแกลประดับด้วยลายปูนปั้น พระราชลัญจกรประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และอักษรพระนาม สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี เสด็จแปลพระราชฐานเป็นประจำ ก่อนที่จะเสด็จไปประทับที่ประเทศอังกฤษในพุทธศักราช 2476 ปัจจุบันเป็นที่ประทับแปรพระราชฐานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศ์เพื่อทรงพักผ่อนพระราชอิริยาบถ ทรงเยี่ยมเยียนราษฎร และทรงพระราชกิจสำคัญดังทราบกันในปัจจุบัน ทางภาคเหนือณจังหวัดเชียงใหม่ พระราชฐานภูพิงราชนิเวศน์บนดอยสุเทพ เป็นพระราชฐานแบบเรือนไทย หม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤษดากร และหม่อมราชวงศ์มิตรารุณเกษมศรี ศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ออกแบบ ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนกุหลาบที่งดงาม เป็นอีกพระราชฐานหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จแปลพระราชฐานเพื่อทรงเยี่ยมเยียนราษฎร และทรงพระราชกิจโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการ ดังที่ปรากฏในปัจจุบัน